SHOP Channel ภูมิใจนำเสนอ สาวญี่ปุ่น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 
こんにちは、バンブーです。どうぞよろしくお願いいたします。สวัสดีค่ะ แบมบูปิยรัตน์กันนาธิกร เป็น Shop Guru ของช่อง SHOP Channel นะคะ แบมจะมีความรู้ด้านภาษาญี่ปุ่นนะคะ หรือว่าสินค้าญี่ปุ่นมาแนะนำท่านผู้ชมได้ แต่แบมขออนุญาตแนะนำตัวคร่าวๆนะคะทำไมแบมถึงรู้ภาษาญี่ปุ่นจุดเริ่มต้นคือแบมนะคะเรียนศิลป์ญี่ปุ่นที่โรงเรียนสาธิตเกษตรนะคะ แล้วก็ได้มีโอกาสไปประกวดสุนทรพจน์ระดับประเทศ แล้วก็ได้รางวัลที่1มา นั่นนะคะเป็นสาเหตุที่ทำให้แบมได้ไปญี่ปุ่นแลกเปลี่ยนเป็นครั้งแรกในชีวิตและชอบญี่ปุ่นขึ้นมามากๆเลยค่ะ และนั่นแหละค่ะ เป็นจุดเริ่มต้นอีกหนึ่งเรื่องที่ทำให้แบมท้าทายตัวเองนะคะ สอบชิงทุนตอนม.6 ไปเรียนที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะ และแล้วฝันแบมก็เป็นจริง แบมได้มีโอกาสไปเรียนปริญญาตรีนะคะ ที่จังหวัดอาโอโมริ ท่านผู้ชมอาจจะไม่เคยได้ยินนะคะอาโอโมริเนี่ยเป็นเมืองแอปเปิลแอปเปิลอร่อยต้องยกให้เขาเมืองอาโอโมรินะคะ และเป็นเมืองที่อยู่ตอนเหนือสุดของที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะ ก็คือเกาะเดียวกับเกาะโตเกียวนั่นแหละท่านผู้ชม แต่ว่าที่เนี่ยพิเศษของเขาอีกอย่างหนึ่งก็คือหิมะเยอะมากหนาวมากนะคะ ใน 4 ปีนี้เนี่ยแบมก็ทรหดร่ำเรียนนะคะ หลาย ๆ อย่างแล้วก็มีโอกาสใกล้ชิดกับคนในชนบทคนพื้นที่ที่เป็นเกษตรกรที่นู่นเนอะท่านผู้ชมทำให้แบมได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนนะคะ วัฒนธรรมด้านการเกษตรหลาย ๆ อย่างด้วย เนี่ยแหละค่ะทั้งหมดทั้งมวลของแบมนะคะ ท่านผู้ชมและต้องบอกก่อนว่าพอจบปริญญาตรีแล้วเนี่ยก็ทำให้แบมเนี่ยมีแรงบันดาลใจขึ้นไปอีกนะคะ เราอยากไปต่อปริญญาโท หลังจากนี้เนี่ยเราอยู่ 4 ปีในเมืองชนบทมีแต่ธรรมชาติต้นไม้ใบไม้ ไอเราก็อยากไปเรียนในเมืองนะคะ พอไปที่เมืองแล้วปุ๊บไปที่โตเกียวกันค่ะ แบมก็สอบชิงทุนอีกนะท่านผู้ชมแล้วเดี๋ยวไปดูกันว่าปริญญาโทแบมจะไปเจออะไรบ้าง ค่ะ และท่านผู้ชม พอแบมได้ไปเมืองศรีวิไลนะคะ โตเกียว แบมได้มีโอกาสไปเรียนนะคะ ด้านที่แบมชอบนะ ศึกษาศาสตร์เนาะก็คือได้ใช้อะไรที่แบบจบมาได้ใช้ความรู้ด้านภาษาญี่ปุ่นไปถ่ายทอด หรือว่าวัฒนธรรมญี่ปุ่นเนี่ยไปถ่ายทอดให้กับคนอื่นเนี่ยเป็นสิ่งที่แบมใฝ่ฝันมากๆ 2 ปีในโตเกียวนะคะ แบมก็จะได้เรียนรู้วิถีชีวิตคนเมืองต่างๆนะคะ แล้วก็ใกล้ชิดกับคนในพื้นที่ด้วยนะ และต้องบอกก่อนว่า ประสบการณ์ทั้งหมด 6 ปีปริญญาตรีและปริญญาโทเนี่ยทำให้แบมได้สั่งสมนะคะหลายๆอย่างเพราะแบมก็มีโอกาสไปทำงานนะคะไม่ว่าจะเป็นทูตทางวัฒนธรรมไทยญี่ปุ่นนะคะล่ามไม่ว่าคนญี่ปุ่นไปดูงานที่ไทยไทยมาดูงานที่ญี่ปุ่นหรือว่าจะเป็น
すごい。
รายการพากินพาเที่ยวนะคะออกทีวีที่ประเทศญี่ปุ่นต่างๆเนาะไม่ว่าจะเป็นนะคะวัฒนธรรมในเมืองของเขานะแล้วก็ถ่ายทอดให้กับคนญี่ปุ่นที่นั่นได้ดูด้วยหรือว่าจะเป็นนะคะการเล่นละครสั้นออกรายการวิทยุนะคะแล้วก็เป็นนักเรียนทุนต่างๆอีกมากมายไม่ว่าจะเป็นทุนรัฐบาลญี่ปุ่นหรือว่าจะเป็นทุนโรตารี่แล้วก็ทุนจัสโซต่างๆด้วยเพราะฉะนั้นประสบการณ์7
สุดยอดไปเลย
ปีเนี่ย มันเต็มอกเต็มใจแบมอยากจะถ่ายทอดให้กับท่านผู้ชมผ่านช่อง Shop Channel เต็มที่มากๆนะคะและท่านผู้ชมไม่ใช่แค่เรียน6 ปีนะอีกประมาณ1 ปีแบมก็ได้มีโอกาสทำงานกับบริษัทญี่ปุ่นแท้ๆนะคะซึ่งเป็นต่างชาติคนเดียวในนั้นนะท่านผู้ชมและต้องบอกก่อนว่าเป็นธุรกิจด้านอาหารนะคะที่ไซตามะเป็นเมืองชินจังเนาะเราก็ได้มีความรู้ในด้านอาหารด้วยทั้งหมดทั้งมวลเกือบ7 ปีในญี่ปุ่นแบมจะมาถ่ายทอดวิถีชีวิตคนญี่ปุ่นให้กับท่านผู้ชมคนไทยผ่านช่อง Shop Channel เนาะและท่านผู้ชมก่อนอื่นนะคะการที่เราจะได้รู้ไลฟ์สไตล์ของคนญี่ปุ่นแล้วก็ของต่างๆที่คนญี่ปุ่นใช้แล้วทำให้เขาเนี่ยมีอายุยืนยาวหรือว่ามีสุขภาพที่แข็งแรงต่างๆเนี่ยหลังจากนี้นะต้องไปติดตามแบมต่อนะว่าแบมจะสามารถสื่อสารหรือว่าพูดยังไงให้กับท่านผู้ชมเนี่ยรู้สึกว่านวัตกรรมญี่ปุ่นเนี่ย มันว้าวจริงๆแล้วทำให้คนญี่ปุ่นเนี่ยเขาแข็งแรงขึ้นได้มากจริงๆเนี่ยตัวเนี้ยแบมอยากจะถ่ายทอดนะคะให้กับท่านผู้ชมและต้องบอกก่อนเลยว่า7
すごい。
ปีที่อยู่มานะคะจะเอามาสร้างคุณค่าที่ประเทศไทยเนี่ยแหละค่ะแล้วก็ช่อง Shop Channel นะคะจะเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่คุณผู้ชมจะได้เลือกซื้อสินค้าด้วยนะแต่ว่าไม่ใช่แค่ซื้อสินค้าแบมอยากจะเป็นเซนเซจบทางศึกษาศาสตร์มานะคะมาให้ความรู้ด้านญี่ปุ่นนะคะกับท่านผู้ชมให้รู้ว่าวัฒนธรรมเขาเป็นอย่างไรกันเนาะแล้วก็เราเนี่ยจะไปปรับใช้นะเอาข้อดีของเขามาใช้ได้อย่างไรบ้างฝากนะคะกับ Shop Guru แบมบูตรงนี้นะคะและท่านผู้ชมเราจะไม่ลืมกันนะเพราะเราจะอยู่กันตลอดนะคะกับช่อง Shop Channel เปิดมาสินค้าญี่ปุ่นเจอแบมนะคะแล้วจะให้ความรู้เต็มที่ท่านผู้ชมจะไม่ผิดหวังและท่านผู้ชมจะได้เรียนรู้อะไรๆเกี่ยวกับญี่ปุ่นนะคะฝากด้วยค่ะ